ล็อกไว้ดีนะครับ ล็อกกันไว้อย่างนั้นเลย เดี๋ยวไปดูซิว่ามันมีสีไหนเลยเส้นบ้างที่โรยไว้ นะครับ ห้ามหลุดนะครับสีไหนห้ามหลุดเด็ดขาด เฮ้ยกรรมการเขาบอกให้ถอยก็ต้องยกตูดถอยลงไปครับถอยครับ ถอยถ้ายังไม่ถอยเราจะยังไม่เล่น ดูที่เส้นชัยนะครับ ดูเส้นชัยที่เราโรยไว้ด้วยครับ อย่าบังครับโอ้โหคนบังยังไงจะไม่เห็นอยู่แล้ว
ตายแล้วเลย ออกกูบาท
ยกขึ้นมาบังเห็นตัวอะไร
ปกคุมแรงๆนะ
ก็ไม่รู้มันมาจากไหน
เดี๋ยวนะ
ล็อกให้ดีครับล็อกให้ดี
เออไปละ
นักกีฬาพร้อมไหม
เออคุมแรงๆมาคุมแรงๆด้วย
พร้อมแล้ว เตรียมตัวเอามือเท้าได้เลยครับ เราจะใช้แต่มือเท่านั้นในการเดินนะครับ แล้วก็ห้ามหลุดเป็นอันขาด พร้อม ไปนะครับไปถึงไหนแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวป้ามันสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้าสีเหลืองสีฟ้ามันไปแล้ว สีฟ้า ส่วนสีเขียวครับ ตะขาบเดินไม่เป็นครับตะขาบขาด เอาละครับตะขาบตัวผู้จบไปแล้วนะครับทีนี้เหลือตะขาบตัวเมียนะครับเตรียมลงสนามได้เลย